อากาศตอนเช้าหมอกออก สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ เราจะมายามกับดัก ที่เราดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> หมายป่าหญ้า ดักไว้สิบห้าหลังมาดูกันครับว่าจะได้ หรือเปล่าวันนี้ นี่ครับ ไม้เราผูกไว้ อ่าตัวแรกมาแล้วครับหมานหมานหมาน ไซเล็กเชียว เหยื่อเราครับหาง่ายๆทางนี้เยอะ ลูกลำไย <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูอันต่อไป ใส่แบบอย่างนี้แหละครับป่าหญ้าแห้งแล้ว โอ้นกคุ้มบิน ทางนี้นกคุ้มเยอะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงถึงเลยว่าจะมีเข้าอีกไหม อ่าอยู่ข้างหน้า นี่หนึ่งอันครับ อ้าวกลับหาย โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ โอ้โหฝีมืออะไร มาทำได้ขนาดนี้ กลางคืนเราไม่ได้มายาม โอ้โห หมดสภาพเลยครับ สองหลังติดสองหลังแล้วครับ วางไว้ใกล้ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูอีก หลังนึง โอ้โห อีกแล้วครับท่าน สามหลังติดสามแล้วครับ หมันหมัน ไซส์กำลังสวย สามติดสามแล้วครับ ตรงนี้วางเหมือนวางปูพรมเลยอยู่ใกล้ๆ <coughs> นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่อีกหนึ่ง โอ้โห ลั่นครับ โอ้โห สี่เข้าสี่ แต่ว่า มีแต่รอยโดนกัดครับ ไม่รู้มีตัวอะไรมากัด มีเห็นหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวไปดูอันต่อไปแล้วครับ สี่หลังเข้าสี่แล้วครับ ยังไม่พลาดใส่ไปทั้งหมดอยู่สิบห้า สิบหกอัน ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ วางติดๆกันเลย หลังที่ห้า จะได้อีกแต้มไหมครับ โอ้โห เข้าแล้วครับ <laughs> ตัวเล็กไม่ได้มายาม โอ้โห สภาพ ตัวอะไรกัดครับ นี่นะครับ ดูร่องรอย กัดแทะหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปดีกว่าครับ สงสัยจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลย ห้าหลังเข้าห้าตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกัน นี่ครับ หลังต่อไปอยู่ข้างหน้าใกล้ๆ วางปูพรมเลยครับ อยู่ใกล้ๆกันเอง สภาพดูไม่ได้เลยไม้นี้ไม่รู้มีตัวอะไร หลังที่หกเข้าอีกแล้วครับ โอ้โห หมดคืน หกเข้าหก ยังไม่พลาดเลยครับ โอ้หมด ได้ไหมเนาะอันนี้หมดขึ้นแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ครับลำไย หกหลังเข้าหกแล้วครับ โอ้ยอันที่เจ็ดอยู่ใกล้ๆกัน เข้าอีกแล้วครับ หมานหมานทุกอัน โอ้ยลากเชือกมาเชือกมัดไม่ดีโอ้ยหมด โอ้ลำไยครับลำไย หลังที่เจ็ดครับยังไม่พลาดสักตัว โอ้ลืมถือถุงมา เจ็ดแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหลังที่แปดเลยนะครับ นี่ครับหลังที่แปดมีอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้อีก อันนี้หลังที่เก้า <coughs> อันนั้นหลังที่สิบครับเรียงเรียงกันเลย หลังที่แปดโอ้โหเข้าอีกแล้วครับโอ้โหหมดไม่ได้มายาม หลังที่แปดไม่พลาดครับ โอ้โหหมด ลำไยครับลำไย โอ้หมดแทะหมดแล้วครับหลังที่แปด เดี๋ยวมาดูหลังที่เก้ากันครับ ทาง วิ่งเลาะเต็มทั้งป่าเลยครับ <laughs> เป็นทางด่วนเลย หลังที่แปดครับนี่หลังที่เก้าใส่ติดติดกัน เราทำไว้อย่างนี้ครับง่ายๆ โอ้โหดูทางสามแยกเป็นทางด่วนเลยครับ หลังที่เก้าเป็นไงครับ ติดอีกแล้วครับโอ้โห เก้าเข้าเก้าแล้วครับ โอ้ยหมดขึ้นอีกไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้ไม่ได้มายามหมดเต็มเลย เมื่อคืนมันฝนตกด้วยครับ เลยไม่ได้ออกมา นี่เดือนกุมภาแล้วฝนยังตกอยู่เลย มีหลงมาแต่ก็ไม่แรง โอ้ มดเข้าครับโอ้โหเนี่ยมันตัวอะไรมากัดทุกอันเลย ถ้ากลางคืนตัวอะไรมากัดครับแบบนี้ใครรู้บอกหน่อย หมดกัน โอ้ย กัดทุกอันเลยสงสัยต้องมาเปลี่ยนมาดักไอ้ตัวที่มันกัดแล้วเนี่ยมันคือตัวอะไร อ่าเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สิบครับนี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเรียงกันเลย นี่ครับ ปูพรมเลย อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหไม่พลาดเลยครับหลังที่สิบ แต่ว่ามด สงสัยจะติดเร็วไม่ได้มายามเลยครับ โอ้ยมดกัด มดเยอะมาก เดี๋ยวไปดูหลังที่สิบเอ็ดเลยครับ เรียงกันเลย นี่หลังที่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ๆ โอ้รอยทางเดิน รอยแท้ต้นหญ้า โอ้ ติดอยู่ตรงนี้ครับอย่างไม่ตายหนีบอะไรเนาะ ส่วนมากจะเป็นหนูครัวนะครับโอ้ติดขาใช่ไหม <laughs> ลำไยครับลำไย อ่าเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยตัวไม่ใหญ่ครับ จะเป็น โอ้ หนูพุกเล็ก ที่เข้านะครับ สิบเอ็ดหลังเข้าทุกหลังเลยครับ วันนี้หมานหมาน เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สิบสองกัน เดี๋ยวเรามาดูหลังที่สิบสองกันนะครับ โอ้รอยแทะเยอะมากครับเต็มเลย มีแต่รอยครับ หลังที่สิบสองอยู่ใกล้ๆกันเลยครับใส่รอยมันไปทั่วถึงกันหมดเลย อืม สิบสองได้ตัวไหมครับ ไม่พลาดครับอืมอืมมดขึ้นอีกแล้ว เหยื่อลำไยนะครับ หมานแล้วครับ เดี๋ยวขอแกะเชือกกัน ส่วนมากจะเป็นพุกเล็กครับเดินเล่นกันทางเยอะมากเลย รอยกัดรอยแทะ มดก็เยอะครับกลางคืนไม่ได้มายามว่าจะมาฝนก็ตก เราไปดูหลังที่สิบสามครับ อยู่ใกล้ๆใส่ใกล้ๆกันเลยครับห่างกัน สี่ห้า เมตร หลังที่สิบสามโอ้โห มีครับทำไมมีแต่ซาก โอ้โห ไม่อยากให้เห็นเลย ใครรู้ช่วยบอกด้วยครับ โอ้โหสภาพ หมานอยู่ครับสิบสามหลังเข้าสิบสามตัวแต่แต่ละตัวพุนหมดเลย โอ้หลังที่สิบสี่ครับนี่ ใกล้ๆกัน โอ้โหพลาดไปแล้วหนึ่งครับหลังที่สิบสี่ไม่ทำงาน ไม่ทำงานครับหลังที่สิบสี่เหยื่อลำไย เดี๋ยวเรามาดูหลังที่สิบห้าครับ โอ้สิบห้าอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ หลังที่สิบห้า ไม่รอดครับ เป็นหนูพุกเล็กครับ ดูรอย เต็มไปหมดเลยครับเป็นทางด่วนเลย นี่ครับหลังที่สิบหก <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเลย อืม โอ้ ไม่รอดครับ หลังที่สิบหก อือหือยังไม่ตายด้วยครับ เอ้ามีลูกด้วยครับ อืม เดี๋ยวขอนี่ก่อนนะครับ สิบหกหลังครับ ไม่เข้าหนึ่ง ดูรอย เป็นทางเลยครับ เรามาดูหลังโอ้ยังมีอยู่อีกครับผมก็จำไม่ได้ว่าผมเอามาใส่เท่าไหร่ อันนี้จะสิบเจ็ด มีไหมครับ นี่รอยมัดไว้ หายไปไหนไม่รู้ โอ้ใส่ตรงนี้สิบเจ็ดก็ไม่พลาดครับ อยู่นี่ ตรงนี้จะเป็นพุกเล็กหมดเลยครับส่วนมาก โอ้ เป็นไซส์อย่างนี้หมดเลย เดี๋ยวลองไล่ดูครับลืมว่าเอามาเท่าไหร่ใส่อย่างเดียว หมอกยังหนาอยู่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูก่อนครับ เป็นป่าข้าวโพดเก่านะครับตรงนี้ เดินปูพรมเลยอ่ายังมีตรงนี้อีกหนึ่ง โอ้แสดงว่าผมประมาณน่าจะสิบแปดหรือสิบเก้ามั้ง นี่ครับ หาก่อนนะครับ <laughs> อยู่ตรงไหนนอ อ่าเดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ เมื่อกี้หาไม่เจอน่าจะดูผิด นี่ครับเรามาดู อันที่สิบแปดทำหมายไว้ เอาออกก่อนเดี๋ยวหลง ติดครับ แต่สภาพ ไม่รู้อะไรมากิน เหลืออยู่แค่นี้เองครับ หมดกัน สิบแปดครับ เข้าสิบเจ็ด ไม่เข้าหนึ่ง มันหมานอยู่ครับเช้านี้ เดี๋ยวเรามารวมแต้ม สรุปวันนี้ครับ สิบแปดหลังเข้าสิบเจ็ดตัว เหยื่อลำไย จะมีอยู่ สี่ตัวครับ สภาพดูไม่ได้เลย ไม่รู้ตัวอะไรกิน มีหนึ่งหลังครับที่ไม่เข้า ใครรู้บอกหน่อยครับ มันคือตัวอะไร ดูสภาพ แต่ก็ถือว่าหมานครับ สิบแปดหลัง ได้สิบเจ็ดตัว เดี๋ยวดูครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ